สาธุสาธุ
วางทับสายสิญจน์ไปเรื่อยๆเลยครับ
คุณโยมอาเอื้อคุณโยมอาเอื้อเขียนชื่อให้หลวงพ่อหน่อยอาเอื้อ คุณแม่อาเอื้อเขียนชื่อให้หลวงพ่อหน่อยนะหลวงพ่อต้องจะพูดถูก
เขียนเป็นตระกูลไปเลยเดี๋ยวท่านจะอ่าน
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ขอให้
วางทับสายสิญจน์ไปเรื่อยๆเลยครับยังไม่ต้องถวายนะครับวางทับสายสิญจน์เลยครับ
นี่ก็วางด้วยใช่ไหม
ได้
นี่ก็วางไปเลยใช่ไหมคะของ
ได้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถวายทุกอย่างวางไปเลย ของมี ปิ่นโตก็
เป็นชุดเป็นชุดเลยครับ
อย่างละชุด
สาธุสาธุ อธิษฐานถึงคนที่ร่วงลับไปด้วยนะมาทำบุญมาบังสกุ
ระวังตรงนี้ลื่นนะ ขอ
ล
ให้
ติดไฟด้วยติดเทียนด้วย สาธุสาธุ ห่างเหินไป2 ปี 3 ปีติดโควิด สงกรานต์ก็มาเล่นวันนี้เมื่อวานนี้สงกรานต์ตอนไม่เล่น3 ปี 4 ปีมาเล่น เมื่อวานนี้
ก็ไม่ได้มาเหมือนกันนะมา
ใช่ใช่สาธุสาธุ
ไม่สงกรานต์มาก็ แต่พวกนี้ไม่มา
น่าจะมีขึ้นเนาะปีนี้เนาะ แต่ว่าพอแล้วแต่ว่าพอไป สาธุสาธุ วันนี้ตระกูลวานิช ตระกูลวานิชตระกูลสุวรรณสมบูรณ์ ตระกูลเสวิกุล ตระกูลนิรมาน สกุลพงศ์ ตระกูลอุ่นจิต กิติกุล
ข้างบนด้วยค่ะ ข้างบนด้วย
ข้างบนค่ะ
ตระกูลกุย กงกุยคุณยายสุขและ คนในตระกูลที่ร่วงรับไปทุกท่านนะทั้งกงหลวง วัดวิบูลย์ คุณยายอึ้งโกศลวัฒน์และครอบครัวคุณวิชัยคุณ
คุณมนทา
มุนทาวานิช
และ
เชียร์หรือบอกมุนทา
มนทาวานิชและครอบครัว
เชียร์แล้วเนาะ
เดี๋ยวแล้วค่ะ
มุนทาวานิช ในตระกูลวานิชที่ร่วงรับไป แล้วก็คุณสุนัยสุพรรณสมบูรณ์คุณ วิชุเสวิกุล และคุณคนทรงพล นิรมานสกุลพงศ์และคุณพันเทพ บุญกิติกุล ได้มาทำบุญตักบาตรมณีบังสุกุลไปหาญาติญาติที่ร่วงรับไปมี ญาติที่ไปมาได้มีโยมสมจิตที่ จำได้ดีอยู่นั่นก็จำได้ดีเลยสาธุสาธุ
ตอนนี้เข้ามาประจำอยู่แล้วจำได้ดี
วันนี้ก็อยู่กรุงเทพมหานครคุณโยมนี่ก็อยู่อุบลเนาะ
มาจากกรุงเทพ
กรุงเทพหมด ว่าพี่น้องมาจากกรุงเทพด้วยปีนี้ อาเอื้อมันจะเอื้อก็อยู่อุบล
เกี่ยวบ่ได้มากค่ะ
อาเอื้อ แล้วก็คุณโยมเนาะ
เออ
คุณ
ไม่แต่แม่เอาเสือ
โยมผู้ชายด้วยวันนี้คุณโยมได้ตั้งจิตตั้งใจมาบังสกุลมาบังสกุล ให้ไปถึงดวงวิญญาณญาติที่ล่วงลับไปอาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมทั้งหลายที่มาวันนี้ได้ส่งพลังบุญไปให้ตระกูลที่อยู่ในกระดาษแผ่นนี้จะได้พาทุกพระทุกเณรบังสกุลนะน้องพาทุกเณรนะพร้อมไหมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข สาธุสาธุ ร้อนอยู่นะร้อนอยู่ ร้อนอยู่ร้อนอยู่
กรวดน้ำลงตรงนี้เลยนะครับ
พร้อมนะ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
โย วิวา
ชันโตสัมภโรโควินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีกายุโก ภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังสาธุ